วิธีการกระตุ้นการออกผลแอปเปิลในไทย
ขั้นตอนกระตุ้น หนึ่ง ปรับมุมกิ่ง ดัดหรือหักกิ่งให้ทำมุม หกสิบถึงเก้าสิบ องศาจากลำต้น เพื่อกระตุ้นการออกดอก สอง งดน้ำ สิบถึงยี่สิบ วันให้ต้นเครียดเล็กน้อย แล้วรดน้ำชุ่มๆ เพื่อกระตุ้นตาดอก สาม ใส่ปุ๋ยกระตุ้นดอก เน้นโพแทสเซียม โบรอน ให้ตาดอกสมบูรณ์ ถ้าพุ่มทึบตัดแต่งใบด้วยนะคะ เปิดทางให้แสงเข้าและลดการคายน้ำ และบำรุงหลังติดผลเพื่อให้ผลโต รสชาติดี ช่วงแตกใบถึงสร้างพุ่ม ใช้สูตร สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน ก่อนกระตุ้นดอก ใช้สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ หรือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สิบสอง และพ่นโบรอนร่วมด้วย ช่วงติดผลอ่อน ใช้สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด และเสริมแคลเซียม เพิ่มโบรอนด้วยค่ะ ก่อนเก็บเกี่ยว ใช้สูตร ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ หรือโพแทสเซียมซัลเฟต หลังเก็บเกี่ยวให้ใช้ปุ๋ยคอกหนัก สามถึงห้า กิโลต่อต้น ร่วมกับปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เพื่อฟื้นฟูต้น แอปเปิลนะคะจะออกดอกบนกิ่งอายุ หนึ่งถึงสอง ปี และตาดอกจะพัฒนาในช่วงก่อนฤดูพักตัว ถ้าใบหนาแน่นเกินไป แสงส่องไม่ถึงตาดอก ตาดอกจะไม่สมบูรณ์ทำให้ติดผลน้อย หลังจากงดน้ำและเริ่มรดน้ำ อย่าให้ต้นขาดน้ำอีกในช่วงออกดอกและติดผล